ชุดใหญ่หน่อยเอ้า มา เพิ่มตัวคูณไปทั้งสองฝั่งก่อนครับ นี่ครับชุดใหญ่ครับ 22,800 เลยนะครับชุดนี้ครับ อยู่ๆก็มานะครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วครับสวัสดีชาวพีจีและชาวสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเกม Sun and Moon ครับมาดูพระอาทิตย์พระจันทร์วันนี้นะครับจะ มาดีเปล่าเคาะเลยกันครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ สวยครับคูณ 5 กลางครับ โอ้คูณ 9ครับ คูณรวมคูณ 9ครับผม458ครับมาก่อนครับเบ็ด4 บาทนะครับ มาดีครับมาดีมา12บ้างครับ โอ้สวยครับมาอย่างนี้ โอ้ scatter ครับ เยี่ยมครับผม มาดูครับ scatter ครับได้ฟรีในฟรีเปล่าครับ เข้าฟรีในฟรีนะครับ โอ้โหสุดมากครับ แต่เท่าไหร่นะเบ็ด12นี้นะครับ ขอสักหมื่นได้ไหมนะไปถึงไหมนะ คูณ16ทั้งสองข้างแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งคูณ18แล้วนะพระอาทิตย์นะ ไปครับเข้ามาก่อนครับชุดแรกครับ นี่คูณ16ตามหลังไปครับ พระอาทิตย์คูณ20ครับ288ครับ ได้มา24ครับ สวยครับพระอาทิตย์โยนเข้าไปครับคูณ24เมื่อกี้ครับ คูณ28เข้ามาคูณ22เข้ามาครับทั้งสองฝั่งครับ พระจันทร์นะครับคูณ26ไปแล้วนะครับนี่ ไหลลึกนี้ครับ ได้มาอีก624นะครับ เพิ่มตัวคูณไปครับ228ครับ เอาคูณเข้ามา ฟรีในฟรีเปล่า เสียดายเคครับโอ้โหมาไม่ถึงฝันนะครับเค คูณรวมเยอะมานะครับแต่ไม่มีชุดใหญ่มานะครับได้มา 2018 ก่อนนะครับ ก็ต่อกันไปมา120กัน ไปครับ เอาเข้ามาครับชุดนี้ ฟรีอีกแล้วครับ ชุดใหญ่หน่อยดิ576เอครับได้มาครับนี่คาใจยาที่ทำงานนะ มันต้องไหลยาวนะครับถึงจะได้คูณ2ฝั่งนะครับ ได้ตัวคูณเพิ่มมาก่อนครับตอนนี้ ฟรีฟรีเปล่า ยังไม่มาครับฟรีในฟรี โอ้โหไม่ได้เล่นนะไม้ท้ายครับเสียดาย 3,288 ครับ มา200ต่อ เศษยานอวกาศนะเอ้าฟรีเข้ามาอีกแล้วครับ3ฟรีนะครับดวงดีมากครับ900ครับมาครับมา คูณมาครับ ฝั่งละ8เอ้า ชุดใหญ่หน่อยเอ้า มา เพิ่มตัวคูณไปทั้งสองฝั่งก่อนครับ นี่ครับชุดใหญ่ครับ 22,800 เลยนะครับชุดนี้ครับ อยู่ๆก็มานะครับ สวยครับอีก 1,920 ครับ มาอีก 1,920 อีกแล้วครับ เข้ามี 2,160 ครับ มาดูรางวัลรวมครับผม 32,960 ครับ ก็ขอการไปคลิปไว้หน้าที่นี้เลยแล้วกันนะครับ ชนะมาหมดนะครับ 38,228 นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ใครที่ชอบเทคนิคนี้นะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ เป็นการเล่นทบนะครับ มีความเสี่ยงหน่อยนะครับ แต่ก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วขอฝากช่องเฮียปุ๊สาธุ99 ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับคอนเทนต์มันๆจากเฮียเมานะ สำหรับวันนี้นะครับเฮียเมาต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ